สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับมาเจอกับลุงจงอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงจงมีสาระดีๆมาบอกสำหรับ ผู้ชายนะครับผู้ชาย ผู้หญิงก็ฟังไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ไปบอกท่านชายที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้ลุงจงมี สมุนไพรนะครับนี่ครับ ผักบุ้งจีนครับ แต่ไม่ใช่ว่าลุงจงจะเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับลุงจงจะมาทำสมุนไพรนะครับ แก้นะครับอาการ ที่ ผู้ชายเขาชอบเป็นนะครับ อย่างเช่นปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ปัสสาวะขัดนะครับ ไม่พุ่งบ้างไหลๆหยุดหยุดนะครับ ปัสสาวะเล็ดหรือหยุดไม่สุด กั้นไม่อยู่บ้างนะครับ บางทีก็มีเลือดปนออกมาด้วยปวดบั้นเอวนะครับปวดลูกอัณฑะนะครับอยู่ๆก็ปวดนะครับ อาจจะไม่ค่อยแข็งตัวหรือแข็งตัวช้าอันนี้นะครับ นี่คืออาการของ ต่อมลูกหมากโตนะครับสำหรับผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่มีต่อมลูกหมากก็ ฟังไว้ ไปบอกผู้ชายกันแล้วกันนะครับ วันนี้ลุงจงจะพาทำสมุนไพรนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับหรือว่า แก้ อาการที่มันเริ่มจะเป็นนะครับนี่ครับ ด้วยสมุนไพร ที่อยู่ตลาดนี่เองนะครับหรือว่าเราจะปลูกเองก็ได้ครับผักบุ้งจีนครับ เดี๋ยวตามลุงจงไปดูนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ เราจะใช้ผักบุ้งนะครับสี่ขีดต่อวันนะครับสี่ขีดต่อวัน สองวันดีขึ้นนะครับตัดเอา โคนมันออกนะครับ ตัดเอาโคนออกนี้นะครับ แล้วก็ หั่น นะครับ หั่นแบบนี้นะครับ เอาไปล้างนะครับ ใช้เยอะเหมือนกันนะครับสี่ขีดนะครับ นี่นำผักบุ้งนี้ไปล้างก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ต้มน้ำเดือด ห้านาทีนะครับ พอเราต้มนะครับน้ำมันเปลี่ยนสีนะครับเป็นสี ออกเหลืองๆนะครับก็ประมาณห้านาทีแล้วแล้วก็ ยกลงได้เลยนะครับ รินเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนผักบุ้งนะครับเราก็ไปกินกับน้ำพริกได้นะครับ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับจนหายนะครับเราก็ สำหรับผู้ที่มีอาการนะครับไม่ต้องไปผ่านะครับ นี่ครับ พอเศษผักบุ้ง เราก็เอาไป ทานกับน้ำพริก ต่อไปก็ให้ใส่น้ำผึ้งนะครับ ใส่น้ำผึ้งนะครับ ใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ รอให้มันเย็นก่อนนะครับ วิธีกินนะครับก็ให้กิน ครั้งละ นี่ครับหนึ่งแก้วนะครับพอเราผสม น้ำผึ้งลงไปแล้วเราก็มาแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ไว้กินเช้ากลางวันเย็นนะครับ ครั้งละหนึ่งแก้วแบบนี้นะครับ กินให้กินให้หมดวันเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็ทำใหม่นะครับ ประมาณสองวันนะครับกินก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับกินประมาณสองวันนี้อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วครับ พอ กินไป สองวันดีขึ้นก็สามวันสี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่งน่าจะไม่หายก็เกือบจะหายแล้วครับนะครับก็นี่ก็เป็น สมุนไพร ง่ายๆนะครับสำหรับรักษาโรคต่อมลูกหมากโตนะครับ วันนี้ลุงจงได้มาบอกกล่าวนะครับผู้ที่เขาทำแล้วหายลุงจงก็เลย มาบอกกล่าวให้ ผู้ที่มีอาการ แบบที่ลุงจงได้อธิบายมาลองทำดูนะครับลองกินดูนะครับ เผื่อหายก็ไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยครับมีน้ำผึ้งกับน้ำต้มผักแค่นั้นเอง <laughs> นะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ลาไปก่อนนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงจงด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ